ซื้อของเสร็จแล้ว ก็สิไปรอรับโกกิคือเก่า งอนหรือเปล่า ทำไมทำหน้าอย่างนั้น ฮะ หนูงอนอะไรหรือเปล่า กินก่อนนะลูกกินเลย อ่ะกินอ้าม อันนี้นมหนูนะ อันนี้ของ เป็นจ้าสภาพของ <laughs> หิวของมาลุงตุงนางอยู่แป๊บนึงขอวางของก่อนลูกนักนัก <laughs> เอาวางไหมลูกวางไหมค่ะ เออ เอากินที่นี่ พี่น้องเขาเล่นกัน น้องกันตกเมื่อยอ้ายพวกน้องไปโรงเรียนจ้ะ ฝนก็ตกแห้งแห้ง ตกดีขนาดเลยแม่นฝน ไปส่งโกกีที่โรงเรียนกลับมาบ้านจ้ะพอดีไปรษณีย์เพิ่นมาส่งเพิ่นมากดปิ้งปองหน้าบ้านพอดี ฝนก็ตกหนักแม่จ้ะตกแห้งแห้งช่วงนี้อยู่ญี่ปุ่นฝนตกแห้งอีดีจ้ะ กะแทบทุกมื้อเลยแม่จ้ะ ฝนตกบัดนี้แม่โกกีก็ออกไป รับซ่าเพิ่นก็ยืนถ่ายอยู่ข้างนอกอุ้ยตะลุโตนเพิ่นคัก แม่โกกีก็สั่งพวกไอ้หนังไก่ทอดลูกชิ้นพวก ไส้กรอกจั่งซี้แม่จ้ะไอ้หมูแดดเดียวสั่งมากินเนาะ กะมันก็สิเป็นอาหารกินง่ายๆ แล้วก็เป็นกับแกล้มนำล่ะจ้ะ ไอ้หมูแดดเดียวนี่ก็เอาไว้ให้เด็กๆจ้ะโกกิกับโนโซมิเพิ่นก็มักกินเนาะแม่โกกิก็สั่งมาไว้ก็กินได้โดนเติบอยู่จ้า อันนี้จะเป็นหมูแดดเดียวเนาะจ้ะ เสร็จแล้วจ้ากับข้าวแม่โกกิ กับโนซูมิ โนซูมิก็กินหมูแดดเดียวจ้า กินข้าวนำกันนะจ้าแซ่บๆ วันนี้แม่โกกิออกมาซื้อของกับโนโซมิจ้า ซื้อของเสร็จแล้ว ก็สิไปรอรับโกกิคือเก่า มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนแดด โนโซมิจางงอนเหรอคะ งอนหรือเปล่า ทำไมทำหน้าอย่างนั้น ฮะ หนูงอนอะไรหรือเปล่า อันนี้ใช่งอนไหม อันนี้ใช่งอนไหมคะ <laughs> หมาน้อย งอนแม่หรือได้ เอาขนมยังให้ก็บ่อยากได้เด้เพิ่น เฮ็ดคืออยู่ กินก่อนนะลูกกินเลย อ่ะกินอ้าม อันนี้นมหนูนะ อันนี้ของพี่ก็มี อันนี้มาเก็บไว้ก่อนนะ เออ เดี๋ยวตอนเข้าบ้านค่อยเล่น เดี๋ยวไปรับเอาโกจังกัน มื้อนี้วันศุกร์ก็สิหอบของหลายคือเก่าละจ้า ปกติรถไฟบ่จอดกลางคันแบบนี้ สงสัยจะมีอะไรสักอย่าง มีจังนะ สงสัยต้องมีอะไรสักอย่าง เห็นไหมหนูเห็นไหม โอ้ย ทำหน้าอะไรนะ ง่วงนอนเหรอ บ่ไปใส่มาใส่เลยบาดนี้รถติดกันเป็นแถบเลยจ้ะ ติดปักยาวเลย เอา มาถึงแล้วเฮ็ดหน้าจังสามีจังทำอะไร แม่จะไปรับโกจังแล้วนะ มาถึงโรงเรียนโกกิแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปรับเอาโกกิก่อน มาเลยแล้วพี่จัง เป็นจ้าสภาพของ <laughs> หิวของมาลุงตุงนางอยู่แป๊บนึงขอวางของก่อนลูกหนักนะครับ เอาหยิบมาใหม่หยิบมาขึ้นมา เฮ้ยร้อน เอากระเป๋าไปด้วย เดี๋ยวแม่วางก่อน เอากระเป๋าหนูเข้าไป เอามาใหม่คุณนายนะ ขึ้นมาเร็วๆนะ เก็บรองเท้าเข้าชั้นวาง ถือกระเป๋าไปให้ก้าซังด้วยนะเนี่ย ไปถือไป อันนี้ไปด้วย ช่วยแม่ถือ นั่นแหละถือไปลุกขึ้น <laughs> ถือไปด้วย เออนั่นแหละลากไป ก็จังเอากระเป๋าไปให้ก้าซังด้วยเนี่ย มันหนัก แม่จะถือของของมันเยอะ เก็บรองเท้าก่อน รองเท้ากันหลายค่ะ นั่นแหละไปถือไปเร็วๆหนูนะลุกขึ้นไปก่อนค่อยถือ ขึ้นไปเออนั่นแหละ ขึ้นไปก่อน แม่จะเก็บรองเท้า อันนี้ไปด้วยเนี่ยถือไปด้วย ถือไปด้วย เอามีจังทำไมขี้โกงจังเลย <laughs> ขี้โกงค่ะ <laughs> เอาวางไว้ลูก วางไว้ค่ะ เออ เอากินทีนี้ โอ๊ย ทำไมมันมีน้ำ <laughs> อยู่ในเบาะ น้ำฝนตกใส่จ้ะ มื้อเช้าก็ตกแฮงแฮง เพิ่งจะมามีแดดตอนเมื่อกี้นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หนูจะกินเองเหรอ หรือจะให้แม่ป้อน น้องโซมิกินเองอยู่ในรถเมื่อกี้นี่ เบิดบักหลายเลย หันกลับมาอีกทีหายไปแล้วเป็นอัน <laughs> กำลังสิอ้วนขึ้น เอ้า ใส่เสื้อสีเดียวกันนี่กับโกจัง ป๊าด โกกิเพิ่นต่ออีหยังของเพิ่นเนี่ย <laughs> คือสิต่อหลายชั้นแท้ลูก น้องโซมิก็ไม่รู้จะเคาะอะไร มันรำคาญคนอื่นเขาอยู่ใกล้บ้านนะลูก มีจัง เดี๋ยวให้โกกีจัดการอยู่ พี่น้องเขาเล่นกัน น้องกันตบมือให้อ้าย ว่าอ้ายต่อได้อะ ว้าว เก่งจังเลย ตบมือสิน้องโซมิ ตบมือให้พี่สิ ตบมือ ตบมือ ก่อน มาเก็บ ใครบอกให้เท เล่นแล้วก็ต้องเก็บ ไม่ต้องหนี ขี้คร้านเก็บ เก็บเดี๋ยวนี้ ไม่เก็บไม่ห้ามไม่ให้เข้าบ้าน ยามบดเพิ่นจะงอแง โนโซมิก็ไปเก็บช่วยพี่ เออ ไม่งั้นไม่เป็นระเบียบเลยนะ โกจัง มาเก็บก่อน ไม่งั้นแม่จะไม่ให้หนูเล่นอีกนะ จะไม่ให้เล่นอีกเลยสักอย่างเลย มานี่แม่จะช่วยเก็บเนี่ย เร็วๆ ถ้าไม่มาเก็บก็คือไม่ต้องเล่นนะ มีจัง โกจัง
ปฏิบัติการกวนอ้ายให้อ้ายตื่น <laughs> คุณนาย บ่มีหมู่เล่น <laughs> ให้พี่ตื่นก่อนนะ แม่จะพาไปอาบน้ำพร้อมกัน